สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินที่ตลาดนัดเช้านะครับ ตลาด นัด ครอบครัวก็คือจะมีเช้าเสาร์อาทิตย์ ผู้คนเยอะมากนะครับ ตลาดนี้อยู่เส้นถนนบางกรวยไทรน้อยเข้ามาจากการไฟฟ้าเข้ามาประมาณสามกิโลตลาดนี้จะอยู่ซ้ายมือ เป็นตลาดที่ใหญ่นะครับ เป็นตลาดที่มีนิติบุคคล คอยดูแล ดูนะครับ ผู้คนแน่นไม่รู้มาจากไหน คือคนที่เดินเบียดเสียดกันเลย ต้องยอมรับว่าเช้าเสาร์อาทิตย์นี่แน่นมากตลาดนี้ แล้วก็มีของที่มาขายหลากหลายด้วย เพราะว่าเขาไม่ได้มีเป็นประจำนะคือใครๆมีอะไรดีก็ มากัน มาดูนะครับ เข้ามาใหม่ๆก็จะเจออย่างนี้ครับ ร้านขายเสื้อผ้าอยู่อยู่แรกๆติดถนนว่างั้นเถอะอยู่ประมาณอย่างนี้เห็นไหมครับ เป็นมีเอาเต็นท์ทำหลังคากันเอง ผ้าใบทำหลังคากัน เป็นตลาดที่ตลาดกลางแจ้ง แล้วก็ พอเข้ามาก็จะมีขายเสื้อผ้าอยู่ก่อน แล้วก็มีนี่ดูร้านขายผลไม้ อามงอาม่านี่ชอบมาซื้อเลย เพราะว่าตรงนี้หมู่บ้านเยอะ อาม่าชอบที่จะออกมาซื้อกัน เห็นไหมครับ โลเจ็ดสิบห้าบาทสำหรับองุ่นองุ่นนอกนะครับนี่ ส่วนเลยมานี้ก็จะเป็นร้านขายผักแบบแบกระดิน อ๋อนี่คือองุ่น องุ่นเขียวๆอย่างนี้หวานนะครับ ไม่ได้ว่าเขียวๆอย่างนี้แล้วไม่อร่อยนะ หวานมากเลย เห็นไหมครับ เลยมาก็จะเป็นร้านพวกขายแตงกวาแตงอะไร คือเป็นพวกขายพวก ผักที่ตามบ้านๆน่ะ มะเขือเทศผักอะไรอย่างนี้ หอมพริก มีหมด แล้วก็นี่ขายน้ำ พวกน้ำชานมชาเย็นกาแฟอย่างนี้ ใส่ถุงใหญ่ๆกันเลยนะครับสำหรับตรงนี้ เลยมาหน่อยก็จะเป็นพวกขายปลาสด ปลานี่เขามากันสดๆเลยนะ แล้วก็มาเราสามารถเลือกแล้วเขาจะทำให้เลยขอดเกล็ดบ้างให้ หรือจะสับเป็นชิ้นเอาไปต้มยำไปนึ่งไปอะไรนี้สั่งได้ พอเขาชั่งกิโลเสร็จ เราก็บอกว่าเราต้องการแบบไหน เขาจะทำให้ได้เลย นะครับอืมดูปลาของเขา ดูนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดนะครับ มีหลายมีหลายชนิดปลา ไอ้ที่ทำไม่เสร็จก็มีเนื้อปลาดุกปลาอะไรอย่างนี้ ดูพ่อค้านะครับ พ่อค้านี่นั่ง standby รอเลยสำหรับให้ลูกค้าจะได้ทำให้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงร้านกุ้งนะครับ กุ้งตลาดนี้ สดตัวใหญ่นะครับ แล้วก็กุ้งเป็นๆเลย เพราะว่าไอ้ส่วนที่ตายเขาจะแยกออกมาอย่างนี้เลย นี่กุ้งอย่างนี้ กุ้งแม่น้ำอย่างนี้นะครับ ออกซิเจนนี้ออกมาเลย แล้วก็กุ้งนี้เป็นๆนะครับ ยังเนื้ออ่ายังกระดิกได้เลยนะเป็นไม่เป็นสดไม่สด ส่วน ตัวที่ตายเขาจะแยกออกมา แล้วก็ราคาจะตกลง ตัวเป็นนี่จะสองร้อยกว่าบาท ตัวตายนี่สองร้อยต้นๆ ส่วนสดๆอย่างนี้นะสองร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบบาท เดี๋ยวเราพามาดูร้านขายน้ำพริกนะครับ น้ำพริกนี้แผงใหญ่มาก ตำแล้วก็ทำเป็นถุงเล็กๆอย่างนี้ มีน้ำพริกมีลาบมีอะไร น้ำพริกนี้ปลาทูนี่แกะออกมาให้เห็นกันสดๆเลยตำให้เลย ก็เลยมาตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นร้านลาบ ร้านอาหารอีสานลาบแล้วก็ ปลาส้มทอดดูดู เรามาดูตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นหัวมุมนี่คนนี่แน่นมากเดินนี่เบียดกันเลยจะแทบจะผลักกันล้มว่างั้นเถอะคนคนไม่รู้มาจากไหนเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูตรง หมูทอดเชียงไฮ้นะครับทอดกันอย่างนี้เลยมาแบบกระทะใหญ่ๆสองกระทะเลยนะคือทอดกันไอ้คนทอดนี่ทอดแทบไม่ทันเลย หน้าที่ทอดคือทอดไปไอ้คนที่ขายก็คือขายไป ห่อหนึ่งยี่สิบบาทนะข้าวเหนียวแล้วก็ใช้หมูโปะจะเป็นรวมหรือแยกจะมีหมู หมูกระจกอ่ะคือหนังคือกรอบๆแล้วก็มีเป็นไก่เป็นหมูเป็นเครื่องในจะมีครบเซตเลย แล้วก็เลยมานี้ต้องจะเป็นร้านปลาส้มทอดนะฮะเนื้อปลาเป็นเนื้อปลาส้ม ทอดกันเลย นี่ครับ อืมเลยมาตรงนี้เป็นพวก กุ้ยช่ายแล้วก็น้ำสมุนไพร เดี๋ยวมาดูแผงปลาทูครับปลาทูมากันอย่างนี้เลยนะครับสดๆกันเลยนึ่งกันสดๆแล้วก็วางเรียงกันแบบโอ้โหอลังการเลย ดูปลาทูราคาไม่แพงนะครับสำหรับตลาดนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าซื้อมากน่าเดินเหมือนกันน่าเดินน่าจับจ่ายเอ้นี่ ซาลาเปา เห็นไหมครับซาลาเปามีหลายหน้าด้วยนะ ขนมจีบมากันเลยครับอืมยี่สิบบาทไปเลย ตะกร้าหนึ่งมากันอย่างนี้เลยหมูทอด ไข่ทรงเครื่องโอ้ดูนี่แดดส่องนะครับแดด เพราะว่าช่วงสองโมงอย่างนี้แดดกำลังเลียกำลังส่องลงมาแต่แม่ค้านี่เยอะมากตลาดน่าเดินจริงๆครับเพราะว่าของกินนี่จะเยอะมากเลย นี่ข้าวแตนข้าวแตนเห็นไหมครับทอดกันอย่างนี้โรยน้ำตาลกันแบบสดๆอย่างนี้กันเลย เห็นไหมครับ นี่ก็คือน้ำพวกน้ำส้มน้ำ จับเลี้ยงโอเลี้ยงอะไรมีหมดโอ้นี่เป็นพวกไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็ หน้ากากหมูพะโล้ หน้ากากหมูหูหมูอย่างนี้ครับ ขายเป็นขีด เดี๋ยวมาดู ปลาต้องโกสเปนนะครับเขาทำกันอย่างนี้ ชิ้นเล็กๆแล้วก็มีเครื่องเครื่องบดเครื่องอัดลงมาทอดออกมาสดๆกันอย่างนี้เลย โอ้คนแน่นมากนี่ก็ปลาซาบะข้าวหน้าปลาซาบะ กล่องหนึ่งก็หกสิบบาทไม่แพงครับราคาใช้ได้นี่มาดู <coughs> มะพร้าวน้ำหอมครับมะพร้าวน้ำหอมนี่ ขูดกันตรงนี้ผ่าตรงนี้แกะเนื้อกันตรงนี้ให้เห็นเลยแล้วก็เอาน้ำจากจากอย่างนี้ให้เห็นกันเลยนี่อ่า ข้าวผัดปูหน้าปูหน้ากุ้งข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งนี่ น้องเวียดนามนะครับคนเวียดนามขายแปลกมากแต่อร่อยครับสูตรของเขาอร่อยและมีหลายสาขาด้วย นี่จะเป็น ข้าวหน้าหน้าหมูอ่ะข้าวหมูทอดเขาเรียกข้าวหมูทอด หมูหมูทอดแล้วก็นี่มาดูเป็นน้ำ สมุนไพรพวกน้ำส้มน้ำกับเลี้ยงนี่มาดูพวก หอมพวกผักร้านผักแผงร้านผักนะครับใหญ่นะครับยาวยาวยาวเลย ดูผักของเขาเยอะนะครับ ดูผู้คนนะครับ ตลาดนี้ผู้คนแน่นตลอด เสาร์อาทิตย์นี้ผมเดินแทบไม่ได้เลยหมูปิ้งนี่ก็ไม้ละห้าบาทนะครับ ถูก ชุดๆกันมีหมูปิ้งมีเครื่องใน อันนี้น้ำพริกเหมือนกันขายน้ำพริกพวกปลาทูก็จะมีชะอมทอด อย่างนี้กันเลยแล้วก็ ตักมาเป็นถุงเล็กๆยี่สิบบาทแล้วก็ผักก็คือจานละยี่สิบ